พัสดุที่หน่วยงานของรัฐจะต้องส่งเสริมสนับสนุนตามกฎกระทรวงกฎกระทรวงมันออกมาตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วก็หนังสือซักซ้อมแนวทางปฏิบัติมันมาประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนเรายุ่งอยู่กับงานเลือกตั้งพอมันลงตัวแล้วนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าความสำคัญของกฎกระทรวงฉบับนี้แล้วก็หนังสือวแปดเก้าที่กำลังโด่งดังตอนนี้นะครับในวงการท้องถิ่นเนี่ยมันมันมันกำหนดอะไรบ้างปีนี้กฎกระทรวงมันออกมาหลังการตั้งงบประมาณหลังการใช้จ่ายงบประมาณไปแล้วระยะหนึ่งแต่ปีหน้ามันจะเริ่มเป็นเต็มปีดังนั้นถ้าเราไม่เข้าใจตั้งแต่ปีนี้ปีหน้าเราก็จะสเปะสปะสุดท้ายแล้วเราจะเก็บตัวเลขไม่ได้พูดวันนี้ผมจะพูดเพื่อที่จะให้คนปฏิบัติเข้าใจในกฎกระทรวงเนี่ยเขามีข้อหนึ่งบอกว่าในแต่ละปี ภายในสามสิบวันนับแต่วันสิ้นปีงบประมาณหน่วยงานของรัฐหน่วยจัดซื้อเนี่ย คือเทศบาลยางตลาดของเราเนี่ย จะต้องมีการรายงานการจัดซื้อจัดจ้างกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับตามภาคผนวกหนึ่งในในทุกปีนะครับภายในสามสิบวันเราจะต้องมีการรายงานดังนั้นหมายความว่าเมื่อมีการรายงานมันก็ต้องมีการเก็บข้อมูลรายงานเขาให้รายงานอะไรเขาให้รายงานว่า ในแต่ละปีเนี่ยหน่วยงานของเทศบาลของเราเนี่ย ได้มีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนจาก เอส เอ็ม อี ถึงร้อยละสามสิบหรือเปล่าพัสดุครุภัณฑ์ที่ เอส เอ็ม อี เขามีขายเนี่ยนะครับที่ เอส เอ็ม อี เขามีขายอยู่เนี่ยแล้วก็ที่เราจะต้องซื้อนะครับ แล้ว เอส เอ็ม อี ก็มีขายเนี่ยเราซื้อได้ถึงร้อยละสามสิบหรือเปล่า ถ้าแต่ละปีซื้อไม่ได้ถึงร้อยละสามสิบ เราต้องระบุปัญหาอุปสรรคว่าเราทำไมไปซื้อไม่ได้สูตรร้อยละสามสิบมาจากไหนอันดับแรกร้อยละสามสิบมาจากไหนนะครับแต่ละปีเทศบาลยางตลาดเราจะมีงบประมาณรายจ่ายประจำปีอยู่เจ็ดสิบสองล้านถ้าเป็นงบค่าวัสดุ ก็จะอยู่ที่ประมาณสักห้าล้านแล้วกันตัวเลข สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บมาจากไหนเก็บจากสินค้าบริการที่ เอส เอ็ม อี มีขายที่ เอส เอ็ม อี มีขายแล้วที่หน่วยงานเราจะต้องใช้นั่นแหละนะครับหมายความว่า ในในแต่ละปีถ้าเราจะซื้อแล็กซีนเราจะซื้อกาวเราจะต้องให้แต่ละกองกางแปลนของตัวเองออกมาเลยว่า เพราะว่าหน่วยงานเรามีหกกองหนึ่งสำนักต่อไปนี้เราจะทำหนังสือแจ้งไปแต่ละกองเลยว่าพอเริ่มต้นปีงบประมาณคุณต้องการแปลนของคุณออกมาว่าคุณจะซื้อสินค้าบริการที่เป็นวัสดุสำนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือวัสดุงานบ้านงานครัวอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องกางแปลนออกมาว่าคุณจะซื้อเท่าไหร่คุณจะซื้ออะไรบ้างแล้วเป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่เป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่แล้วคราวนี้เราก็จะรู้ว่าแต่ละกองเขาต้องการซื้ออะไรเราก็จะกำกับควบคุมได้ว่าสิ่งที่เขาต้องซื้อน่ะอันไหนบ้างเขาจะต้องซื้อจาก เอส เอ็ม อี จะซื้อจะต้องซื้อจากผลิตภัณฑ์ที่หน่วยงานของรัฐต้องสนับสนุนนะครับ ในแต่ละปีเราจะต้องเก็บตัวเลขจากวงเงินที่ จะต้องจัดซื้อประเภทพวกนี้ ไม่ได้หมายความว่าวงเงินวัสดุสำนักงานทั้งหมดนะ หมายความรวมเฉพาะสิ่งของที่ เอส เอ็ม อี เขามีขาย ดูได้จากไหนดูได้จากเว็บไซต์ของ เอส เอ็ม อี เราจะต้องเก็บตัวเลขให้ได้ร้อยละสามสิบในหนึ่งปีงบประมาณ ถ้าสมมุติว่าต้นปีงบประมาณเนี่ยหกเดือนแรก เราเก็บได้ครบร้อยละสามสิบ หลังจากนั้นไปเราก็ไม่ซีเรียส ในการจัดซื้อเนี่ยก็จะมีตุ๊กตาก็คืออันดับแรกก็คือส่วนราชการใช่ไหมครับ ที่ขอที่รายงานความต้องการ แล้วก็ขออนุมัติงบประมาณเบื้องต้นเข้ามา ว่าตัวเองต้องการจะจัดซื้ออะไร โดยหนังสือซักซ้อมของเราบอกว่า ในการขอเข้ามาแต่ละครั้งสิ่งที่คุณต้องระบุคืออะไร หนึ่ง รายละเอียดคุณลักษณะ สอง เราให้ระบุราคากลาง มาด้วยใช่ไหมที่คุณจะจัดซื้อจัดหา สาม ระบุคนตรวจรับพัสดุ ดังนั้นคนที่เกี่ยวข้องมันก็จะต้องเริ่มมาจากต้นทาง คนที่เริ่มมาจากต้นทางจะต้องเข้าใจนะครับ ตอนนี้กำลังให้ฝ่ายบริหารทั่วไปทำแบบฟอร์มให้อยู่ แล้วก็จะส่งไปให้ทุกกองเอาไปใช้ เวลาคุณรายงานความต้องการเข้ามา คุณต้องระบุว่าคุณจะต้องจัดซื้อจาก เอส เอ็ม อี คุณจะต้องจัดซื้อตาม ว แปดเก้า คุณจะต้องจัดซื้อตามกฎกระทรวงตัวนี้กำลังร่างแบบฟอร์มให้อยู่ แล้วจะส่งไปให้ทุกกองเอาไปใช้ จัดซื้อ คนขอจัดซื้อหน่วยงานขอจัดซื้อสำนักกองจะขอมา ก็ต้องระบุของที่จะจัดซื้อรายละเอียดของคุณลักษณะ ก็ต้องระบุว่าต้องการต้องการของ เอส เอ็ม อี นะครับ ถ้ามีนะ อันดับแรกคุณต้องดูก่อนว่ามันมีไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าระบุมาแล้วคนตรวจรับเขาตรวจไม่ได้ คนจัดซื้อซื้อให้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคในการทำงานนะครับ ดังนั้นไม่ใช่การระบุมาแบบลอยๆ โดยไม่มีการตรวจสอบ ต้องมีการตรวจสอบ เบื้องต้นก่อน ก่อนที่จะหา เพราะว่าถ้าโยนมาให้พัสดุคนเดียวหา ก็จะเป็นคอขวดอีก ดังนั้นเริ่มต้นเราต้อง ช่วยๆกันหา ถ้าอันไหนมีเราก็ใส่ดาวเข้าไป พอรายงานขึ้นมาผู้บริหารอนุมัติ ดังนั้นพอมันขึ้นมาปุ๊บคนที่ไปจัดหาคือพัสดุ เวลาเข้าไปติดต่อที่ผู้ค้ากับภาครัฐเขาก็จะสามารถที่จะเอารายละเอียดตัวนี้ให้ดูได้ แล้วก็เป็นการระบุรายละเอียดที่มีความชัดเจน แล้วก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกในการจัดหามาได้ตรงตามความต้องการของของเรา พอได้มาปุ๊บคราวนี้ คนที่จะต้องมาดูอีกก็คือคนตรวจรับ คราวนี้มันก็เลยเป็นความลำบากว่าเมื่อก่อนเราอาจจะ ดูแบบเผินๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราจะซื้อเช่นบางทีแล็กซีนอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับแล็กซีนอย่างเงี้ยเราเราเห็นเป็นการทั่วไปเรามองเห็นเรานับจำนวน แต่คราวนี้เราอาจจะต้องได้ดูในเรื่องของรายละเอียดด้วย คนตรวจรับเขาก็จะมี สิ่งที่ต้องทำต่อก็คือในเรื่องของเราจะทำแบบฟอร์มเทียบเคียงกับภาคผนวกสี่นี้ให้นะครับ ทางฝ่ายพัสดุกลางก็จะได้รวบรวมข้อมูลจากตัวเลขตัวนี้นะครับ มาเก็บเป็นร้อยละสามสิบของเรา คราวนี้เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างก่อสร้างมีรายละเอียดที่สำคัญที่จะต้องยึดถือแล้วก็แม่นในการทำงาน พัสดุทั้งสามคนนะครับ แล้วก็คนตรวจรับหนักกว่าเดิมในความรับผิดชอบต่อการทำงานนะครับ วงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างครั้งหนึ่งจะมีเงินอยู่หนึ่งส่วน วัสดุ แล้วก็แรงงาน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นค่าดำเนินการ Factor F นะครับ ค่าวัสดุ ค่าแรงงาน ค่า Factor F ในส่วนของค่าวัสดุส่วนนี้ร้อยละหกสิบเราจะต้องกำหนดให้ซื้อวัสดุวัสดุที่ผลิตในประเทศไทย สมมุติว่า หนึ่งร้อย ล้านส่วนนี้ ห้าสิบ ล้านร้อยละหกสิบของ ห้าสิบ ล้าน ต้องจัดซื้อในวัสดุที่ผลิตในประเทศไทย เวลาเขาออกราคากลางประมาณการราคากลางขึ้นมาลำดับแรก พัสดุต้องเรียนรู้ที่จะดูว่าวงเงินค่าวัสดุของเขาเนี่ยมันเท่าไหร่ อะไรที่เขาใส่ เราจะต้องขอให้เขาใส่ดาวให้เราว่าอันไหนที่เป็นวัสดุที่ผลิตในประเทศไทย แล้วก็ราคาคุณก็ต้องได้ราคามาจากวัสดุที่ผลิตในประเทศไทยด้วย ถ้ากรณีปรากฏว่าโครงการก่อสร้างนั้นเป็นโครงการก่อสร้างที่มีการจัดซื้อเหล็กรวมอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเหล็กอะไรก็ช่าง เทศบาลของเราจ้างอย่างมากก็เป็นเหล็กเส้น เป็นเหล็กโครงสร้าง เรามีไม่เกินถนนคสลมีไม่เกินอาคารหรอก สมมุติว่าในค่าวัสดุก่อสร้างมีค่าเหล็กอยู่เท่านี้ ในวงเงินตัวนี้นะครับ จะต้องมีการจัดซื้อเหล็กในประเทศอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินค่าเหล็กที่มีอยู่ ผู้เขียน บี โอ คิว ก็ต้องได้มีการกำหนดรายละเอียดที่จะทำให้คนอื่นเขาทำงานตามเนี่ยเขาเข้าใจได้ง่าย ผมพยายามที่จะถ่ายทอดให้เข้าใจว่าบริบทของเราเป็นแบบนี้ใครบ้างที่จะต้องเกี่ยวข้องนะครับตอมอย่างเงี้ยตอม ผู้ช่วยวิศวกรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ต้องไปดูแล้วล่ะ เวลาที่เราเขาจะคำนวณราคา เขาจะถอด บี โอ คิว ออกมาจากแบบแปลน เขาจะต้องใส่ดาวให้คนอื่นเข้าใจว่า ตอนนี้เหล็กที่เอามาในค่าวัสดุมีค่าเหล็กอยู่ หนึ่งแสน บาท เก้าหมื่น บาทเนี้ยเขาคำนวณค่าเหล็กจากในประเทศให้แล้วนะ แต่โดยส่วนใหญ่คิดว่าของเราน่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ได้ราคาเหล็กแล้วก็เอาราคาเหล็กเนี้ยมาคำนวณเป็นมวลรวมตรงนี้ ค่าวัสดุที่มีอยู่ทั้งหมด จะต้องเป็นวัสดุที่จัดซื้อจากประเทศภายในประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ พอเขาออกแบบรายการเรียบร้อยปุ๊บไปถึงกระบวนการในการสรรหาผู้รับจ้าง ถ้าเป็นวิธีเฉพาะเจาะจง อาจจะเป็นคณะกรรมการจัดซื้อด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง หรือถ้าเป็นวิธี e-bidding หรืออสอบราคานะครับ ก็ต้องมีการคณะกรรมการที่ทำหน้าที่ในการพิจารณา เขาก็จะมาพิจารณาว่าเงื่อนไขในเอกสารเชิญชวน วัสดุที่จะใช้ในการจัดซื้อจัดจ้าง ต้องเป็นไปตามกฎกระทรวง ต้องเป็นไปตามหนังสือวแปดเก้า ต้องระบุในเอกสารเชิญชวนไปด้วย เงื่อนไขที่เราระบุลงไปนะครับ คนที่เสนอราคา เขามีคำพรรณนาพูดถึงไหมว่าเขาจะใช้วัสดุ จาก ที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องยื่นมาพร้อมกับการเสนอราคา ผู้ร่างรายละเอียดสามารถกำหนดเงื่อนไขได้ว่าเขาจะต้องเสนอรายละเอียดตัวนี้ มาภายใน ระยะเวลากี่วัน เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาทำตามเงื่อนไขในคำคำเชิญชวนของเราที่กำหนดเอาไว้แต่ต้นนะครับนะครับภาคกำหนดสองจะเป็นเรื่องของวัสดุ ตัวสองจะเป็นเรื่องของเหล็ก อันนี้ร้อยละเก้าสิบของวงเงินค่าซื้อเหล็กนะเขาก็ต้องระบุมาให้เรานะครับ คราวนี้คนที่จะเอาไปใช้งานต่อคือใคร คือผู้ควบคุมงาน ทุกครั้งที่เขาเอาวัสดุมาต้องดู ต้องละเอียดกับใบสั่งของของเขาด้วยคราวนี้ต้องมีการตรวจตาใบสั่งของที่เขาสั่งของเข้ามาแต่ละล็อตแต่ละครั้งที่จะเอามาลงหน้างานส่วนเหล็กนะครับก็ต้องดูและกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับเมื่อมีการตรวจรับงานก็จะต้องมีการลงรายละเอียดในตารางแสดงรายการพัสดุที่ผลิตในประเทศไทยที่ใช้ในโครงการนั้นๆก็เลยเป็นงานหนักของของพัสดุนะครับที่จะละหลวมไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเป็นปัญหากระทำความผิดตามกฎกระทรวงนะครับแต่ถ้าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างอื่นที่ไม่ใช่งานก่อสร้างจัดซื้อจัดจ้างอื่นที่ไม่ใช่งานก่อสร้างก็ร้อยละหกสิบของวงเงินค่าจัดซื้อวัสดุ วัสดุครุภัณฑ์ที่อยู่ในโครงการนะครับดังนั้นคนที่กำหนดรายละเอียดก็ต้องกำหนด คนที่กำหนดรายละเอียดเบื้องต้นขึ้นมาที่ขอขึ้นมาแต่ละครั้งก็ต้องกำหนดนะครับว่าต้องดำเนินการตามวแปดเก้าจะมีเรื่องของการให้แต้มต่อของ เอส เอ็ม อี แล้วก็ เอ็ม ไอ ที เอส เอ็ม อี ถ้าไปเสนอราคาแข่งกับใครนะครับ เอส เอ็ม อี ก็จะมีแต้มต่ออยู่สมมุติว่า เอส เอ็ม อี ไปแข่งกับธุรกิจทั่วไปธุรกิจทั่วไปยื่นเสนอราคา หนึ่งแสน เอส เอ็ม อี เสนอราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แทนที่เมื่อก่อนทั่วไปจะชนะเพราะว่าทั่วไปเสนอต่ำกว่าแต่คราวนี้ เอส เอ็ม อี ชนะเพราะว่า เอส เอ็ม อี มีแต้มต่ออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นเรื่องของ เอ็ม ไอ ที หรือ Made in Thailand นะครับถ้า Made in Thailand ไปแข่งขันกับ ต่างประเทศนะครับแบรนด์ต่างประเทศ Made in Thailand ก็จะมีแต้มต่ออยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ มีประมาณนี้เดี๋ยวรอดูว่า อี จี พี เรื่องของการให้แต้มต่อ อี จี พี เขาจะเป็นคน ออกแบบโปรแกรมแต่ถ้าเขายังไม่ออกแบบโปรแกรมเราต้องมานั่งทำเมนนวลนะหนังสือวแปดเก้าเนี่ยเขาก็จะไปอ้างถึงหนังสือวสี่หนึ่งศูนย์ด้วยวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเรื่องของการกำหนดเรื่องของเอกสารแบบฟอร์มของเอกสารเชิญชวนต่างๆถ้าเรารู้ว่าเราจะซื้ออะไรทั้งปีของอะไรจำนวนเท่าไหร่ทั้งปีดูจากปีนี้ปีที่ใช้เยอะที่สุด ถ้าเรารู้แล้วเราประมาณการได้ว่า เราจะใช้เท่านี้แหละอันนี้เราก็จะสามารถอัปเดตตัวเลขด้วยกันได้ทั้งองค์กรเรามีอยู่หกกองหนึ่งสำนักแต่ละครั้งที่ส่งมาก็จะมีคนเก็บตัวเลขพัสดุก็จะเก็บตัวเลขเก็บตัวเลขถ้าภายใน สองไตรมาส ได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะสบายใจผมเชื่อว่าตัวนี้จะถูกหยิบยกเข้ามาเป็นตัวชี้วัด แอล พี เอ ในอนาคตเพราะมันไม่จบแค่นี้หรอกนะครับมันไม่ใช่เรื่องประเดี๋ยวประดาวเพราะเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสรุปก็คือ ตุ๊กตาสำคัญบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการ ดำเนินการตามกฎกระทรวงตัวนี้หนึ่งหน่วยงาน เจ้าหน้าที่ธุรการที่ทำหน้าที่ในการร่างรายละเอียดเสนอหัวหน้างานผอ.กองนะครับ จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามแบบฟอร์มเดี๋ยววันนี้จะพยายามเร่งให้แบบฟอร์มแล้วเสร็จแล้วก็ส่งไปให้นะครับส่งไปให้อิงตาม ตอนท้ายนี่จะอิงตามแบบฟอร์มเดิมแต่เรื่องของระเบียบกฎหมายใหม่กฎกระทรวงตัวนี้ จะเอาโยนลงไปใส่เพิ่มเติมให้เฉยๆนะครับจะโยนลงไปใส่เพิ่มเติมเวลาเสนอผ่านหัวหน้างานผู้ร่างพัสดุ รองนายกนายกอะไรอย่างนี้รูปแบบเราก็จะจะใช้แบบฟอร์มเดิม คนร่าง ที่อยู่แต่ละกองเขาก็ต้องเข้าใจแล้วก็ร่างเสนอมาถ้าไม่มีการ ทำตามแบบฟอร์มที่ว่า หัวหน้าพัสดุหรือรักษาการผอ.กองคลังก็จะไม่ผ่านให้นะครับเพราะว่ามันก็จะทำให้ตัวเองเสียโอกาสในการเก็บแต้มคนคุมงาน คนตรวจรับบริหารสัญญานะครับ ก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็คือ เรื่องของผู้ค้ากับหน่วยงานภาครัฐนะครับ